อ่า แล้วแล้วเราก็ใส่หมูนะคะ ใส่หมูนะคะ ที่จริงมีตั้งสามอย่าง เราเลือกเอาหมูดีกว่านะ เลือกเอาหมูจะอร่อยกว่าเนาะ กลมกล่อมเลยอะ มาเน้อ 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 มื้อนี้อร่อยปุดๆ นะเจ้า อร่อยปุดๆ อร่อยปุดๆ วัดหัวสามกำก็บ่โคตร เอาบ่ากอกวัดหัวสามกำก็ตึงบ่โคตรค่อยนะ อยากกิ๋นข้าวขนาดเลย ต๋าลายเจ้า ห้าสอบ่แล้วเตื้อเน้อ ห้องไผก็ขอสุมาตวยเน้อ ตะกี้ก็ไปจอดๆ โอ้ เครื่องนั้นละร้อนเลย เสียบแบตเตอรี่บ่เข้าเลยเด้อ ปู๊นเสียบนอนอับหมับอยู่ปู๊น เจ้ามันยังบ่นอนอับหมับเตื้อเน้อ รอสักกำก่อนนะ น่าจะหลับตวยละ มา สุกแล้ว สุกแล้ว มา มา ปี้น้องเหย อายออกปุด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 เน้อ มาเน้อ มากิ๋นตวยกั๋นเจ้า ขออายมาแล้ว <laughs> ใค่อยากกิ๋นข้าวเจ้า ใค่อยากกิ๋นข้าวเจ้า ใค่อยากขนาดเลย มาเน้อ มาเน้อ